มองเห็นป่าวะน่ะ
ไม่ มองไม่เห็น
แต่งคน
เอาตัวนี้ไปเลยครับพี่นี่ ดูตัวแรก
แขกรับเชิญ มาจากต่างประเทศเลยครับ
ไอตัวนี้ไม่น้อยตัวนี้ไม่น้อย ได้เยอะพี่ตัวเนี้ย
หมายถึงรถ
หมายถึงรถ ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วหรือว่าเจ้าเจียโน่ดีครับพี่
ผมไม่ค่อยชอบทรงมัน
พี่เสกใหญ่กว่าใช่ไหมพี่ มองแทบไม่ค่อยเห็นอะไรเลย รู้สึกว่าเหมือนจะมืดแล้ว
อันนี้เป็นรถที่ประมูลมาไหมคะหรือว่า
ก็เป็นรถซื้อขายหน้าร้านมาด้วยครับพี่ รับเทิร์นรับอะไรอย่างงี้ก็รับครับพี่ ซื้อขับเองเลยเหรอพี่
ใช่จะเอาไป ขึ้นเขาใหญ่
อ๋อขึ้นเขาใหญ่ ไม่เอาทรงคลาสสิกไปเหรอพี่ทรงคลาสสิกชอบขับสบายใช่ไหมพี่ ชอบแบบว่าขับนิ่มๆ
เวฟแล้วไงก็เลยเอาไว้ขับ
อืม
สบายสบายพี่
วันนี้ไม่มีเพื่อนโดเรมอนเลย เดี๋ยวรออีกคนนึงมีอวตารมาแน่นอน อวตาร
แต่ตังค์ตังค์ก็เหลือน้อยแต่แต่ก็จะไปประหยัดไปส่วนหนึ่ง จะอีก
อันนี้เลียนแบบทรงผมนะ
ใช่เลียนแบบกัน เอาทรงคล้ายๆกันเลยทรงผม
ผมผมเอ้ยเนี่ยผมจริงพี่ ก็อีกอย่างก็คือ เก็บเก็บก่อนเนาะแต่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 ว่าถ้าเดือนหนึ่งก็ค่าข้าวแก๊ปก็จะเยอะหน่อย ใช่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเดี๋ยว พี่รู้สึกยังไงพี่เวลามีมีคน แต่งตัวมินเนี่ยนมายืนจ้อง หรือว่าชอบตัว เอ บี เอส ไหมพี่เนี่ยตัวนี้มี เอ บี เอส
ผมชอบสีแบบอย่างเงี้ยทึบอะไร
ชอบสีเทาใช่ไหม เอ บี เอส ไม่เกี่ยวเลยไม่สน
ไม่สนเลย
ใครปิดไฟวะเนี่ย มืดเลยอะ เปลี่ยนเป้าหมายไหม เดี๋ยวครับพ่อ มาดูรถใช่ไหมครับพ่อ คนขายตัวจริงครับพ่อดูตัวไหนไว้หรือเปล่าพ่อ
ว่าว่า มาดูว่ามันรถเหมาะสำหรับแฟนไหมอันนี้แฟนเขา
เหมาะสำหรับแฟนพ่อใช่ไหมครับ ได้ครับพ่อนี่ทางนี้เลยครับพ่อออโต้ พี ซี เอ ใช่ไหมพ่อ นี่ครับพ่อตัวทั้งแถวเลย พี ซี เอ็ก นี่ น้องกลัวใช่ไหมพ่อ น้องน่าจะกลัว